บ้านฉันวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราววิถีชีวิตของคนในชุมชนรูสะมีแลในจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทยหรืออ่าวปัตตานี ท้องทะเลที่นั่นเปรียบเสมือนปากท้องของพวกเขา คนที่นั่นมีอาหารทะเลสดรับประทานได้จากทะเลอยู่ตลอดเวลาผ่านทางริมฝั่งท่าเรือเล็กๆในชุมชน ไปติดตามเรื่องราวของพวกเขาในบ้านฉันวันนี้กันค่ะ
ตลาดรูสะมีแล อำเภอเมืองปัตตานี มีพื้นที่ติดกับอ่าวปัตตานี ทุกๆวันอาทิตย์จะมีตลาดนัด และมีผู้คนมาเดินเลือกซื้อสินค้าหลากหลาย ที่สำคัญที่สุดก็คือการมาซื้ออาหารทะเลสดๆ ที่เพิ่งขึ้นมาจากทะเล
มาจากบางตะวาแล้วก็มาจากอุสมีแล ตลาดอุสมีแลแล้วก็ตลาดนัดเทศบาล แล้วก็หน้าพิธานที่นี่ค่ะขายดีที่สุดเลยค่ะ ทำไมเหรอคะ ที่นี่คน คนแบบไหนอะคนแถวมอแกชอบกินแบบของสดๆแบบนี้ค่ะของที่ปลาไม่ใช่ปลาดีแล้วค่ะ ไม่ใช่ยาอะไรค่ะปลาสดแกเป็น แบบไหนเป็นแววเหงือกก็เหงือกแดงค่ะถ้าปลาที่ใส่ฟอร์มาลินแล้วแกเป็นเหงือกเป็นซีดค่ะ
บ่อยค่ะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์อะค่ะที่จะมาซื้อพวกปูปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะซื้อที่นี่ประจำเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นแบบปลาเรือเล็กเขาจะไม่ใส่ สารอะไรนะเขาเรียกยาฟอร์มาลีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาซื้อเจ้าประจำตรงนี้ค่ะ ราคามัน ค่อนข้าง เอ่อก็ไม่แพงมาก ก็ได้ก็ ก็ถึงแพงเราก็ยอมกินอ่ะเนาะดีกว่าไปกินแบบพวกที่มันมีสารนะคะค่ะ ถ้าปลาเรือใหญ่นี่จะไม่ค่อยซื้อ ไม่ซื้อเลยอ่ะ
ชาวประมงที่นี่ใช้วิธีแบบดั้งเดิมในการหาปลา โดยออกหาปลาใกล้บ้านด้วยเรือลำเล็กๆ แต่ถ้าวันไหนได้ปลาน้อยก็จะนำมาประกอบอาหารกินในครอบครัว แต่ถ้าวันไหนได้ปลามาเยอะก็จะนำมาแบ่งขายในตลาดนัดใกล้เคียง แต่ถ้าขายไม่หมดก็จะแปรรูปมาเป็นอาหารแห้ง
Lepas tu apa kalau boleh ikan udai ni pergi jual nak jual di nak ni ke jual nak lain.
Tak toke ada kat rumah.
Okey, okey dah. Ada hak jual lain nak ni.
Ada toke sini lagi jual tengok orang fai sini kat jual.
Pada setengah orang kampung mai beli di sini lah ada.
Ada ada ada.
Ada. Ramai lah beli sini.
Hmm, kena hari tu, kena hari hari tu ramai juga. Mari mau beli makan laut eh.
Hmm. Pas kalau jual jual baik no?
Jual tu.
Hah?
Jual tu banyak macam lah. Ikan, ikan udang. Tok, tok pilih pula.
Kau hmm. Kau belum nak jual tu kena yek dulu baik dia.
Oh, kena pilih.
Kena pilih.
ทุกวันนี้ผู้คนที่นี่ยังใช้วิถีชีวิตแบบพึ่งพาทรัพยากรที่มีอยู่ ทำให้ยังมีอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดแห่งนี้ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้รายงาน